Always dreaming about the four G, I don't feet, now they down below. A nigga got so much money on me, I can't count no more. Remember I was in the project wall, couldn't even get along. Now these niggas got their hands out.
มุมเกมช็อปบริการเติมเกมมากมาย Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และบัตรเติมเกมทุกชนิด บริการขายไอเทมโค้ด Free Fire ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
Bricks, this shit finna kill these niggas. Uh, met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto.
Jogando assim que eu sei que é isso que tu gosta. Mas os bota brota não mete marcha na rota. Gonzaga deu fuga com uma loura cabulosa. Gonzaga deu fuga com uma loura cabulosa. Joga assim que eu sei que é isso que tu gosta. Joga assim que eu sei que é isso que tu gosta.
Loira Edit, está ligado, né?
Mete marcha na rota. Gonzaga deu fuga com uma loura cabulosa. Gonzaga deu fuga.
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋าคือเออหนูก็อยู่ประเทศกำลังพัฒนานะ
เดี๋ยวไงนะ
ใช่ ประเทศที่กำลังพัฒนา ตอนนี้โควิดก็ลำบากนิดหน่อย แต่ว่านายกดีนะ ซื่อสัตย์มากเลย
อ่า แล้วนายกน้องทำอะไรบ้างล่ะ
ทำอะไร ฉีดวัคซีนฟรีไหม ไม่
ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ไม่
มีวิสัยทัศน์ดีใช่หรือเปล่า
ไม่
มีมารยาทไหม
ไม่
ขยัน
ไม่
ห่วงใยประชาชน
ไม่ ถึงไม่เป็นงั้นแต่ว่าเขาเป็นคนดีนะ
ฉันเดาว่าเขาคงสั่งล็อกดาวน์แบบไม่ให้คนตั้งตัวแต่ไม่มีมาตรการช่วยเหลืออะไรเลยแจกเงินนิดหน่อยแต่ไม่เอาไปซื้อวัคซีนดีๆใช่ไหม
ไม่บ้าบอใครจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
นายกเป็นคนโง่ใช่ไหม
อิวหยาบคาย
ประชาชนอยากย้ายประเทศหรือเปล่า
กลุ่มย้ายในเฟซเต็มไปหมดย้ายมาเลย
ย้ายมาเลย และนี่สำหรับคำถามร้อยล้าน คนในประเทศเธอเอือมเต็มทีกับนายกแบบนี้ แต่ไม่ทำอะไรเพราะโดนสอนว่าการเมืองพูดไม่ได้
ใช่ ประเทศอื่นไม่เป็นเหรอ
ตายตายตาย เธอเองให้พอไม่งั้นเธอคงไม่รอคงไม่รอคงไม่รอฉันอาจเป็นคนไม่ดีหรืออาจจะดีไม่พอ
กำนันขอโวสาบานใต้ต้นโพไม่ได้โม น้องเขาชื่อโจ เธอบอกฉันคือดีเธอก็รับรองมีเฮ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พบกับกำนันสไตล์
E se um dia eu te ver, bota a chota pra subir, bota a chota pra descer. Que saudade de você.
Seven, eight.
โดนไป เลิกมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันแล้วบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายเรื่องไงจึงปิดบังโดนยังเหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกแน่ถึงฟังและแย่แต่อยากฟัง
Роскомздрав не запретит. Simple, simple. Simple, simple. Simple, simple.
Body, hypnotic, go body, rock your body, hypnotic, go ba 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 ba, go ba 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 ba, go ba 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 ba, go ba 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 ba.
Dale, puñeta.
Rộn ràng người đến xem, họ hàng mừng tiến duyên, còn phần mình là hết duyên. Anh như trẻ lạnh còn tâm tối giữa rừng thông, nơi cánh chim nhỏ lạnh lùng tìm bến đỗ để ngừng trông.
น้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อ
น้องนามสกุลติดลมบน มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา สามสิบ วิไปสตาร์ทรถยนต์
เชื่อเลยว่างง
Lately I've been missing you, but I know everything's gonna be alright. Thoughts of me kissing you, that would all lead up to the times we'd fight. Wanna know what's up with you? Ever since you left, you've been out of sight. Girl, I wanna know the truth, just so I can tell you what's on my mind. What's up? I've been calling.
Dale, puñeta.
น้องนามสกุลติดลมบน
แล้ว
นามสกุลทรงอิทธิพล
อ๋อ
น้องนามสกุลติดลมบน มึงไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา สามสิบ วิไปสตาร์ทรถยนต์
เชื่อเลยว่างง
How to be so strong. There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
ฉันนั้นขอสัญญา ว่าในตอนนี้มีเพียงแค่เธอแค่เธอคนเดียว ผมดันบังเอิญเจอแม่บางอ่อนสวยเหมือนนางเอกละคร หัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอ ผมต้องการเธอแค่เท่านั้น